Honda Africa Twin คือชื่อที่ครองใจสายทัวริงและแอดเวนเจอร์มายาวนาน ด้วยจิตวิญญาณของนักเดินทางที่แท้จริง มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ถูกสร้างมาเพื่อผจญภัยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย Africa Twin กลับมายิ่งใหญ่ในโฉมใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย เข้ากับดีไซน์อันทรงพลังพร้อมลุยทุกเส้นทางทั่วไทยและทั่วโลก เครื่องยนต์และสมรรถนะ Honda Africa Twin มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดราว หนึ่งร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดอันมหาศาลที่ตอบสนองได้ตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้ขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ เสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างดุดันแต่คุมง่าย ให้ความมั่นใจทั้งการขับขี่ทางไกลและการลุยในป่าเขา ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และระบบ ดี ซี ที Dual Clutch Transmission ที่เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติได้ลื่นไหลแบบไร้รอยต่อ เป็นจุดเด่นที่ไม่มีคู่แข่งรายใดเทียบเท่าในตลาด Adventure Bike เทคโนโลยีล้ำสมัย Africa Twin มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้วแบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ผู้ขับขี่สามารถควบคุมเพลงแผนที่และการแจ้งเตือนได้ง่ายดาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มทั้งระบบ Traction Control Cornering เอ บี เอส Wheelie Control และ Cruise Control รวมถึงระบบ ไอ เอ็ม ยู Inertial Measurement Unit หก แกนที่ช่วยประมวลผลการเคลื่อนไหวของรถในทุกมิติ ให้การควบคุมแม่นยำในทุกสภาพพื้นผิว ดีไซน์ที่บ่งบอกความพร้อมลุย Africa Twin ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งดาก้าแรลลี่รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวแต่ดุดัน เส้นสายเฉียบคมพร้อมไฟหน้าเลดคู่ทรงแกร่งตัวถังเพรียวบาง เพื่อการควบคุมที่คล่องตัวในสภาพทางออฟโรด ความสูงจากพื้นถึงเบาะนั่งอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และยังสามารถปรับได้เพื่อให้เหมาะกับผู้ขับขี่ในทุกสรีระ น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งถือว่าเบากว่าสำหรับรถระดับลุยแอดเวนเจอร์เต็มตัว ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน ระบบกันสะเทือนหน้าหลังของ Africa Twin ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับทุกเส้นทาง ด้านหน้าเป็นโช้คแบบหัวกลับขนาดใหญ่ ปรับความหนืดและระยะยุบได้ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อม Pro-Link ที่ตอบสนองได้ทั้งทางเรียบและทางวิบาก ระบบเบรกหน้าคู่จานเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์ สี่ ลูกสูบจับคู่กับเบรกหลังเดี่ยวพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ปรับโหมดได้ช่วยให้ควบคุมรถในสถานการณ์ที่ต้องการเบรกหนัก หรือวิ่งบนทางลื่นได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม Honda Africa Twin มีให้เลือกหลายรุ่นทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่น Adventure Sport ที่มาพร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดแปด ลิตรช่วยให้ขับขี่ทางไกลได้ไกลกว่าเดิมโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย รวมถึงมีระบบกันสะเทือนไฟฟ้าโชวะ อี อี อาร์ เอ ที่ปรับค่าอัตโนมัติตามสภาพถนน ผู้ใช้งานยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ทั้งการ์ดแฮนด์ crash bar กล่องสัมภาระหรือไฟเสริมเพื่อเพิ่มความพร้อมในการผจญภัยอย่างเต็มที่ ประสบการณ์การขับขี่ Africa Twin ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่คล่องตัว แม้เป็นรถแอดเวนเจอร์ขนาดใหญ่การควบคุมพวงมาลัยขณะยืนขับในทางฝุ่นหรือการเข้าโค้งบนถนนดำ ทำได้อย่างน่าประทับใจเสียงเครื่องยนต์ feeling ของแรงบิดและการตอบสนองของระบบช่วงล่างสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกระดับ ตั้งแต่มือใหม่สายทัวริงจนถึงนักผจญภัยมือเก๋า ความคุ้มค่าที่ลงตัว เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน Africa Twin มีราคาที่แข่งขันได้พร้อมความน่าเชื่อถือจากชื่อชั้นของ Honda ซึ่งขึ้นชื่อในด้านความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่สมเหตุสมผล อีกทั้งยังมีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้มั่นใจได้ในระยะยาว สรุป Honda Africa Twin คือมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับการเดินทางไกล การลุยในทุกเส้นทางและการผจญภัยแบบไร้ขีดจำกัดหากคุณคือคนที่หลงใหลในอิสระบนสองล้อ Africa Twin จะตอบโจทย์ทุกความฝันของคุณได้อย่างแน่นอน